สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kru Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ คาถาสมหวังดังปรารถนาหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมท่านผู้ฟังครับ คาถาสมปรารถนานะครับเรียกว่ายันไขคำปาก หลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนม คาถาสมหวังนี้นะครับเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ แปลมาจากใบลานในตำราของ เขตลุ่มน้ำโขงลาวอีสานเรียกกันว่าเป็นคาถายันไขคำปาก ยันไขคำปากนะครับหมายถึงว่าเมื่อพูดอะไรไปแล้วจะได้ตามคำขอ สมหวังดังปรารถนา เราลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัย จึงมักเรียก ยันคาถานี้ว่า ยันสมปรารถนา ว่ากันว่ายันนี้คือคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ก่อนท่องนะครับหรือว่าคาถา ยันไขคำปากนี้ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชิตนาตาชิมานิโน เยนะ เยโน ทิสิท วะภาสิทธิ ชินนาตาชิตมาชิโน เยนะเยโน สิทธิ วาภะสิทธิ ชิตนาตาชิตมาชิโน เยนะเยโน สิทธิวะภาสิทธิ คาถานะครับสมปรารถนานี้นะครับ นิยมกล่าวกันสามจบ เมื่อพูดอะไรไปแล้วจะได้ตามคำขอสมดังปรารถนา ท่านผู้ฟังครับ ถ้ากล่าวถึงนะครับเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับที่ มีความ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงก็คือ ถ้าไม่กล่าวชื่อท่านก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย อมตะพระเกจิเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขง หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับพระมหาเถระ วิปัสสนาจารย์ใหญ่ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับจะเห็นปฏิปทา ความมีคุณธรรมขั้นสูงของหลวงปู่นะครับว่าเป็นพระอริยสงฆ์ ควรแก่การเคารพกราบไหว้อย่างยิ่ง พระคุณเมตตาของหลวงปู่นั้นนะครับแผ่ไปทุกทิศอย่างไพศาลหาประมาณมิได้ การสอนกรรมฐานของหลวงปู่ท่านจะเมตตาชี้แจงแถลงไขข้อข้องใจ อย่างที่ ไม่รู้เบื่อหน่าย ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของท่านนะครับถึงแม้ว่าจะมีอยู่มากมาย แต่ท่านไม่ได้มุ่งหวังให้ลูกศิษย์ยึดติด แต่ธรรมะที่เป็นแก่นสารของการบรรลุธรรมหลุดพ้น จากสังสารวัฏคือสิ่งที่องค์ท่านปรารถนานะครับอยากให้ลูกศิษย์ ได้ปฏิบัติตามท่านอย่างยิ่ง เหมือนกับที่ท่านกล่าวเป็นปัจฉิมโอวาทนะครับให้หลวงตาพรหมปัญญาทโรฟังว่า ย่าพอคนเฮาถูกคนตรงพอจุดนี้ การบำเพ็ญภาวนาก็ให้ได้คือหลวงพ่อปู่เด้อ และถ้านำคำพูดของหลวงพ่อ พระราชพรหมยานเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่กล่าวว่า ถ้าอยากรู้ว่าพระองค์ได้สำเร็จถึงขั้นไหนแล้ว ท่านก็จะอธิบายธรรมถึงขั้นนั้น การกล่าวแสดงธรรมะของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย ก็ได้กล่าวถึงความหลุดพ้นพระนิพพานและหนทางแนวทางปฏิบัติอย่างลึกซึ้งไว้ หลายครั้งหลายคราว จึงไม่ผิดเลยนะครับหากเราที่เป็นสานุศิษย์ จะได้นำแนวทางธรรมะที่หลวงปู่สอนไว้มาปฏิบัติเพื่ออะไรครับเพื่อความสุขกายสุขใจ จนถึงความเป็นบรมสุขขั้นสูงสุด และเผยแผ่ธรรมะของหลวงปู่ ของพระพุทธศาสนาตามที่หลวงปู่ บรรยายไว้ มาให้เกิดอานิสงส์ขั้นต่อตนเองครอบครัว และประเทศชาติ สืบต่อไป ต่อไปจะเป็นเรื่องของนาคพิภพซึ่งผมจะได้นำเรียนต่อจากนี้ไปนะครับ นาคพิภพ พระกัลยาโนภิกขุ พระลูกศิษย์อีกผู้หนึ่งของหลวงปู่คำพันธ์ นะครับได้เคยเล่าเรื่องอันมหัศจรรย์ กับนาคพิภพ ให้ผู้ที่ใกล้ชิดได้ฟังว่า ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงปู่ ได้ให้พระกัลยาโนภิกขุนั่งสมาธิ เพื่อจะพาไปในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ยังคงตึงความทรงจำของท่านมาจนทุกวันนี้ ท่านได้เปิดเผยเรื่องราวนี้ว่า เมื่อทำการนั่งทำสมาธิได้สักครู่ใหญ่ๆได้แล้วจิตได้นิ่งดิ่งลงไปเป็นสมาธิ ในสมาธินั้นเองได้พบกับหลวงปู่คำพันธ์ หลวงปู่ท่านได้กล่าวว่าพร้อมที่จะไปแล้วนะ แล้วในสมาธินั้นเอง จะเกิดภาพนิมิตเป็นแสงสีขาวสว่างขาวรอบๆตัวของท่านพระอาจารย์ เมื่อแสงสว่างได้จางลง ภาพในสมาธิที่เห็นก็คือตัวของพระอาจารย์ ได้ยืนอยู่ข้างหลวงปู่ เมื่อภาพรอบตัวได้เด่นชัดมากขึ้น เห็นภาพเป็นปกติ พระอาจารย์ก็ได้พบว่าตัวอยู่ในสถานะที่ไม่คุ้นตาเลย ทั้งผืนดินที่ยืนอยู่ตลอดสองข้างทาง ล้วนแล้วแต่มีสีสว่างสดใส แต่เมื่อพิจารณาดูให้ดีแล้ว สิ่งที่เห็นก็คือหินที่มีลักษณะสวยงาม มีสีสุกสดใสเหมือนแก้ว หรืออัญมณีสีขาว เปล่งปลั่งอยู่รายรอบตลอดสุดสายตา ที่ทอดยาวไกลได้ถามหลวงปู่ว่า ว่าสิ่งนี้คืออะไรและที่นี่คือสถานที่ใด หลวงปู่ได้กล่าวว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือนาคพิภพ คือภูมิอันเป็นที่อยู่ของพญานาค หรือเมืองใต้บาดาลของพญานาคนั่นเอง หลวงปู่ได้กล่าวถึงหินแก้วที่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือ สมบัติตามธรรมชาติของเขา และสิ่งเหล่านี้ ภายภาคหน้าจะช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ในโลกมนุษย์ได้ และเมื่อพระอาจารย์ได้มองดูที่ฟากฟ้าก็ต้องพิศวงมากขึ้น กล่าวคือ ความสว่างเหมือนตอนกลางวันธรรมดา แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ ไม่ใช่ท้องฟ้า แต่เป็นสายน้ำที่ไหลอยู่เบื้องบน และสายน้ำที่เห็นเป็นสายน้ำแม่น้ำโขงอย่างมิต้องสงสัย ในสมาธิหลวงปู่ยังได้พาออกเดินดูไปตามทางที่ทอดยาวไกลสุดตา เมื่อออกเดินทางไปได้ระยะหนึ่ง ตัวของท่านเริ่มเบา และภาพที่เห็นก็ค่อยๆจางหายไป กลับคืนสู่สมาธิปกติ จึงออกจากสมาธิ หลวงปู่ยังกล่าวกำชับว่า คงได้เห็นอะไรบ้างแล้วนะ ถ้าเห็นถ้ารู้แล้ว อย่าไปเล่าให้ใครเขาฟังล่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อ หรือไม่เข้าใจ เขาจะหาว่าเราอวดอุตริ แต่พระอาจารย์บอกกับคนอื่นไปว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องบอกกล่าวให้เขารับรู้บ้าง ว่าท่านได้เห็นอะไรมาบ้าง น่ามหัศจรรย์แค่ไหน ผู้คนรวมทั้งศิษย์คนอื่นๆ จะได้รับความรู้ด้วยว่าหลวงปู่ท่านมีสมาธิจิตที่สูงล้ำ พาลูกศิษย์ถอดจิตลงไปดูเมืองแห่งนครพญานาค หรือนาคพิภพ ซึ่งน้อยคนนักที่จะได้สัมผัสและได้รับรู้ มิติอันเร้นลับที่อยู่ตามธรรมชาติในโลกนี้ พญานาคลุ่มน้ำมูล เรื่องของภพภูมิพญานาคครับ การปรากฏตัวของนาคให้มนุษย์ได้พบเห็น หรือสัมผัส มีเกิดขึ้นไม่บ่อยนักในบางครั้งปรากฏแก่บุคคลใด โดยบุคคลผู้นั้นไม่ได้ตั้งตัว เรื่องพญานาคที่สัมพันธ์กับพระธาตุมหาชัยเกิดขึ้นอีก จากการสนทนาธรรมกับพระอาจารย์สมัย รักขิธรรมโม เจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย ได้รับข้อมูลว่ามีครั้งหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากหลวงปู่มรณภาพไม่นาน ได้มีบุคคลสามคนมาหาท่าน ครั้งไม่พบ ครั้งที่หนึ่งก็ไม่พบ ครั้งที่สองมาอีกได้พบท่าน และขอกราบอาราธนานิมนต์ท่าน ไปที่พระมหาธาตุมหาชัย เพื่อทำพิธีกรรม ด้วยความเมตตาท่านจึงรับปากและเดินออกจากกุฏิไปที่พระธาตุ พอไปถึงบุคคลทั้งสามรออยู่แล้ว หนึ่งในจำนวนนั้นได้เอาขันห้ามมากราบคารวะท่าน พระอาจารย์ถามถึงเหตุผลที่นิมนต์มาที่พระธาตุมหาชัยเพื่ออะไร พวกเขาก็ตอบเดี๋ยวรู้ และก็เดินสักพัก ได้มีบุคคลหนึ่งค่อยๆบิดลำตัวไปมา ตอนแรกๆเบาๆและค่อยๆเคลื่อนไหวมากขึ้น พระอาจารย์ท่านสังเกตดูคล้ายงูเหมือนแขกเป่าปีให้เต้นระบำ บุคคลนั้นได้อ้าปากทำเหมือนเสียงพญานาคพ่นพิษเสียงดังสู้ซ่าสู้ซ่าหลายครั้ง แล้วก็บิดตัวเองลงกับพื้นและก็เลื้อยเหมือนงูมาที่เท้าพระอาจารย์สมัย พระอาจารย์บอกว่าเป็นใครทำไมถึงทำเช่นนี้ บุคคลที่ทำตัวเหมือนพญานาคได้มากราบที่เท้า แล้วก็พูดภาษาอีสานแปลเป็นไทยว่า เกล้ากระผม เป็นพญานาคอยู่เขตลุ่มน้ำมูล พระอาจารย์ถามว่าแล้วมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ทำไมไม่อยู่แถวแม่น้ำมูล บุคคลผู้นั้นได้เล่าเหตุการณ์พอสรุปได้ว่า ช่วงหลวงปู่สร้างพระธาตุมหาชัย เสียงถวยเทพสาธุการดังไปถึงสามโลก เจ้าเมืองหน้าเขตน้ำมูลมีความศรัทธา จึงให้ข้าพเจ้ามารับใช้ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ พระอาจารย์ถามว่าแล้วมาแสดงตนให้รู้เพื่ออะไร บุคคลผู้นั้นตอบว่า ผู้ที่จะอนุญาตให้กลับเมืองเก่าได้มีรูปเดียวเท่านั้นคือหลวงปู่ แต่ตอนนี้หลวงปู่ท่านได้มรณภาพแล้ว จึงต้องให้เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ซึ่งมีสิทธิ์อนุญาตแทนได้อีกรูป ด้วยความเมตตาพระอาจารย์ จึงอนุญาตให้กลับได้ หลังจากนั้นเขาก็ก้มกราบที่เท้าและก็ลุกขึ้น พูดเหมือนกับบุคคลทั่วไปว่า พระอาจารย์ท่านก็ให้ศีลให้พรต่อจากนั้น บุคคลทั้งสามก็ลาท่านกลับเมืองเก่าเดิม ต่อมาจะเป็นเรื่องของพญานาคทั้งห้าที่ธาตุมหาชัย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังจากหลวงปู่ได้สร้างบ้านมหาชัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจึงดำริสร้างพระธาตุขึ้นไว้ เป็นที่สักการะบูชาของคนบริเวณนั้น เมื่อดำเนินสร้างใกล้จะเสร็จช่วงแรก บันไดทางขึ้นของพระธาตุ ท่านตั้งใจว่าจะเป็นรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียร แต่แล้วก็ปรากฏสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง คือจะมีงูเห่าห้าตัว มาแผ่แม่เบี้ยซ้อนกัน ให้นายช่างที่สร้างพระธาตุ และก็ผู้คนเห็นบ่อยครั้ง จึงเป็นเหตุให้หลวงปู่เปลี่ยนการปั้นพญานาคเจ็ดเศียรมาเป็นนาคห้าเศียร หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างขึ้นกับประชาชน และก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่ คือนายธนาวัฒน์ คะปัญญา ทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร ได้พูดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ว่า ได้เดินทางไปกราบหลวงปู่ที่วัดธาตุมหาชัย และกราบพระธาตุมหาชัย ได้พบพระภิกษุอายุประมาณ สี่สิบ ปี สอบถามแล้วฉายาท่าน ศีลเตโช เมื่อสนทนาธรรมจับใจความได้ว่า ท่านเป็นพระปฏิบัติ ท่านพร้อมพระเพื่อนร่วมรุ่นประมาณสามรูป จะมาเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่ หลังจากนั้นได้แยกปฏิบัติธรรมที่ประเทศลาว โดยข้ามแม่น้ำโขงไปบำเพ็ญเพียรภาวนา และผู้ใดมีปัญหาในข้ออรรถข้อธรรม จะเดินทางมาถามหลวงปู่ ให้หลวงปู่แนะแนวแก้ไขในข้อปฏิบัติ ให้หลังจากนั้นก็จะไปธุดงค์ต่อที่ป่าเขาประเทศลาว จนถึงชายแดนประเทศเวียดนาม พระศีลเตโชภิกขุได้กล่าวว่าโยมโชคดีมากนะ ที่ได้มากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จอัญเชิญบรรจุไว้ในพระธาตุมหาชัยนี้ ที่เป็นสถานที่สำคัญ มากราบขอพรดีแล้ว ที่นี้มีพญานาคที่มีฤทธิ์มากห้าตน ดูแลรักษาประจำ แล้วก็มีพญานาคและเทวดา แวะมากราบพระบรมสารีริกธาตุและดูแลหลวงปู่ หลังจากนายธนวัฒน์ คปัญญากลับไปที่บ้านที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ได้นำพระเครื่องที่หลวงปู่แจกไปให้คนที่ประทับทรงดู ทรงพญานาค คนประทับทรงได้พูดขึ้นว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีพุทธานุภาพทุกด้านครอบจักรวาล มีเทวดาอารักษ์สถิตอยู่ พญานาคทั้งห้าเขายิ้มและโมทนาด้วยที่ไปทำบุญที่วัดมหาธาตุมหาชัย สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ